สวัสดีครับ ผมแอดมินจากช่องหวยชุดลุ้นโชค ในคลิป อี พี นี้จะมาแบ่งปันแนวทางหวย ในแบบเจาะลึกหวยสื่อสิ่งพิมพ์ชื่อดังในโลกออนไลน์ ที่เราทุกคนรู้จักกันดี มาพร้อมกับการคัดเลขดับออก หรือเลขชนกันตามสำนักสื่อต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการคัดเลือกชุดตัวเลขที่น้อยลง หรือแคบลง มากพอที่แฟนเพจทุกท่านจะเก็บไปดูเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาใน อี พี ผมขอประชาสัมพันธ์ว่าทางช่องมีเจตนารมณ์อันดีที่ขอสนับสนุนให้ผู้ชมทุกท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถือเป็นการช่วยนำรายได้เข้ารัฐ เสริมสร้างเศรษฐกิจ พัฒนาสังคมและสาธารณประโยชน์ต่อประเทศชาติที่ยั่งยืนสืบไป ทั้งนี้นะครับ ผมจะขอวางแนวทางการเจาะลึกหวยสื่อสิ่งพิมพ์ หรือเรียกง่ายๆว่าหวยข่าวไว้สองแนวทาง เช่น แนวทางที่หนึ่ง คือการคัดเลขดับออก แล้วนำตัวเลขที่เหลือมาจับคู่กัน แนวทางที่สอง จะเป็นการหาเลขชนกันมากที่สุด แล้วนำมาวางเทียบกับล็อกหวยเรียงเบอร์จากเพชรนะครับผม วงเล็บใบเขียว ในแนวทางที่หนึ่ง คือการคัดเลขดับออก โดยผมจะอ้างอิงชุดเลขดับจากคลิป อี พี หวยซองพารวยที่ผ่านมา ที่มีชุดเลขดับได้แก่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ และเลขหก ส่วนมาใน อี พี นี้ผมขอเปลี่ยนชุดตัวเลขดับจากเลขหกเป็นเลขเก้า เนื่องจากเลขเก้าตกหลักหน่วยนะครับ ในรางวัลเลขท้ายสองตัว และเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ผมขออธิบายรวบรัดโดยเริ่มจากหวย Daily News พร้อมกับการขีดค่าเลขดับออกได้แก่เลขสาม เลขสี่ และเลขเก้า ดังนั้นเราจะได้ชุดตัวเลขที่เหลือได้แก่เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก และเลขเจ็ด นำมาจับคู่จะได้เลข สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกเจ็ด และ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก ทั้งนี้ถ้าใครชอบชุดเลขหวยจาก Daily News อย่าลืมซื้อกลับไปมาด้วยนะครับ ถัดมาเป็นหวยจากไทยรัฐ และผมได้ขีดค่าเลขดับออกได้แก่เลขหนึ่ง เลขเก้า ดังนั้นเราจะได้ชุดตัวเลขที่เหลือได้แก่เลขห้า เลขหก และเลขแปด นำมาจับคู่จะได้เลขหกแปด หกห้า และแปดห้า ทั้งนี้ถ้าใครชอบชุดเลขหวยจากไทยรัฐ อย่าลืมซื้อบนซื้อล่างและกลับด้วยนะครับ ต่อมาเป็นหวยจากบางกอกทูเดย์และผมได้ขีดค่าเลขดับออกได้แก่เลขหนึ่งเลขเก้าส่วนเลขซ้ำนะครับผมสองกับห้าก็ขีดค่าลบออกด้วยดังนั้นเราจะได้ชุดตัวเลขที่เหลือได้แก่เลขสองเลขห้าเลขหกและเลขแปดนำมาจับคู่จะได้เลขสองห้า สองหก สองแปดและแปดห้า แปดหก หกห้านะครับและถ้าใครชอบชุดเลขหวยจากบางกอกทูเดย์อย่าลืมซื้อบนซื้อล่างและกลับเลขด้วยนะครับ ถัดมาเป็นหวยจากไทยราษฎรและผมได้ขีดค่าเลขดับออกเช่นกันได้แก่เลขหนึ่งและเลขเก้าดังนั้นเราจะได้ชุดตัวเลขที่เหลือได้แก่เลขสองเลขหกและเลขเจ็ด นำมาจับคู่กันจะได้เลขสองหก สองเจ็ดและเจ็ดหกเหมือนเคยถ้าใครชื่นชอบหวยจากไทยราษฎรอย่าลืมซื้อบนซื้อล่างและกลับเลขด้วยนะครับ ต่อด้วยในแนวทางที่สองจะเป็นการหาเลขชนกันตรงกันหรือซ้ำกันทุกสำนักข่าวเพื่อนำมาวางเทียบกับล็อกหวยเรียงเบอร์จากเพชรวงเล็บใบเขียวและเท่าที่ผมดูไม่ว่าจะเป็น Daily News ไทยรัฐบางกอกทูเดย์และไทยราษฎรมีเลขชนกันตรงกันสี่สำนักข่าวคือเลขหกกับเก้าและถ้าใครชอบเลขหกจะได้ชุดเลขหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดและหกแปดโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าแปดชุดครับ รวมกับเลขกลับก็จะได้สิบหกชุดบอกตามตรงว่าลงทุนเยอะและนี่คือเหตุผลที่ผมจะหาเลขดับมาคัดชุดเลขออกก่อนเพื่อให้เราได้ชุดเลขน้อยลงเลือกน้อยลงและแคบลงด้วยนะครับ มาคราวนี้จะเหลือแค่หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเจ็ดและหกแปดครับ และถ้าใครชอบล็อกหวยเลขเก้าก็จะได้ชุดเลขเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าเก้าเหมือนเคยผมจะทำการคัดเลขดับออกที่มาจับคู่กับเลขเก้าส่วนเลขเก้าหกเพิ่งออกไปในรางวัลเลขท้ายสองตัวคือหกเก้าไม่น่าจะมานะครับส่วนเลขเบิ้ลเก้าเก้าน่าจะคัดออกเพราะนับตั้งแต่เริ่มปีหกสี่มีเลขเบิ้ลครั้งเดียวคือเลขสี่สองสองในงวดวันที่สิบหกมีนาหกสี่นะครับ และเราก็จะเหลือชุดเลขเก้าศูนย์ เก้าสองและเก้าเจ็ดทั้งนี้ ชุดเลขที่ผมกล่าวมาแฟนเพจท่านใดชอบเลขชุดไหน ซื้อไปนะครับผมอย่าลืมกลับบนกลับล่างด้วยนะครับ และก่อนจะจบคลิปใน อี พี นี้นะครับ ผมขอฝากช่องหวยชุดลุ้นโชคทาง YouTube และแฟนเพจท่านใดสามารถติดตามผลงานแนวทางหวยทั้งเลขสูตรหวยเลขมงคลเลขฝันและชุดเลขหวยซองได้ที่ Facebook ชื่อกลุ่มเพจว่าสูตรหวยรวยล้านนะครับ